มาสอนคลิปลง YouTube นะ เมื่อกี้ผมลบคลิปผมทำไม่สนิท แต่อย่างแรกนะ เข้าที่ Play Store นะครับจะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์พิมพ์ว่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ช้าๆเขาจะพิมพ์ให้นะ พิมพ์ว่า บันทึก วิดีโอ บันทึกวิดีโอหน้าจอก็ได้นะครับ เนี่ย ผมแนะนำให้โหลดสองอันนี้นะ ตัวนี้ กับตัวนี้ แต่ผมโหลดตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะ ไม่ค่อยได้ สมมติโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ มันจะมันจะจะยังไม่เข้านะ มันจะมีรูปอันนี้ นี่นะครับ เนี่ย ตัวผม หมุนหมุนอยู่เนี่ย นะครับ แล้วเราก็กดจะเป็นวงกลมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะถ่ายให้เรานะครับ ถ้าเราเอ่อ มันเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราถ่ายเสร็จแล้ว เราก็กด ปุ่มเติมแล้ว เราก็เข้ามา วิดีโอนะครับ
คำ
กดเข้ามาวิดีโอนะครับ
นี้มานี่ ครับนี่ให้โหลด
นี่นะ ต้องเข้ามาวิดีโอแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมทำไว้นะ นี่ส่วนผมผมลงคลิปตัวนี้นะ
แล้วก็คลิกเข้ามา
นี่ เดี๋ยว แล้วก็เข้าไปใน YouTube เลยนะ เข้าไป แล้วก็กดตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็เลื่อนดูก็ได้นะว่าจะเอาอะไรลง นี่นะผมกำลังถ่าย ผมจะเอาคลิป Free Fire ลงนี่นะครับ มันก็จะเป็น ดีๆนะครับ สมมติผมจะเอาคลิปนี้ เอาคลิปอะไรดีวะ เลือกก่อนนะครับผม เอ่อ เอาคลิปเด็กกิน เอาคลิปนี้แล้วกันนะ คลิกเข้าไป คลิกมา ก็รอนะ ที่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อนะครับ สมมติพิมพ์ว่า เล่น มา กองยาวนะ นี่ นี่อธิบาย ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ กดอัปโหลดนะครับ นี่ผมยังไม่ นี่นะครับ เราคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างแรกนะ ถ้าเราจะถ่าย Free Fire แล้วก็เข้ามาเลยนะครับ นี่ ถ่าย อาร์ วี ก็ได้สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ละบาย